สวัสดีครับทำสวนง่ายๆแต่แสบนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เริ่มจะหาทานกันได้ยากนะครับ อันนี้คือลูกนมวัวนะครับ หรือบักผีผ่วนนะครับกำลังสุกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ มา มานี่นะครับ เราจะมาชิมกันนะครับ นี่ครับเนื้อครับ โอ้โหสุกนะครับ สุกแล้วนะครับ อืมหอมเหมือนคล้ายๆกล้วยนะครับ อืม กลืนเลยนะครับเม็ดอร่อยนะครับ ลูกสีแดงนะครับ เขาจะหวาน แต่ลูกสีส้มเขาจะมีรสเปรี้ยวนะครับ อันนี้จะสีแดงนะครับ นี่จะหวานนะครับ อือหือ อร่อยจริงๆนะครับ ขอลูกนะครับ นี่นะครับ อือหือ สนใจทักมานะครับ